สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาพบกับฮานอยนะคะ ชุดพิเศษ ชุดธรรมดา ชุด VIP ชุด 4D นะคะ ประจำวันที่ 5 เดือน 4 63 นะคะ ก่อนอื่นขอย้อนผลงานนิดนึงนะคะ ชุดพิเศษนะคะออก 156 กับ 03 นะคะ ตรงนี้นะคะเข้าเด่นนะคะ 3 นะคะ แล้วก็ได้ตัวกันด้วยนะคะ 56 นะคะ ตรงนี้ถ้าใครไล่เลข 5 จะได้ตัว 56 ไปด้วยนะคะสำหรับฮานอยชุดพิเศษนะคะ ต่อไปฮานอยชุดธรรมดานะคะ ผลมันออก 66217 นะคะ ตรงนี้นะคะถ้าใครเล่นแนวเลขไล่ 7 นะคะ คุณจะได้ 7117 ด้วยนะคะสำหรับฮานอยชุดธรรมดานะคะ ต่อไปนะคะลองมาดูชุด VIP นะคะ ชุด VIP ผลมันออก 238 กับ 46 นะคะ ตรงนี้นะคะเข้าเด่น 3 กับ 4 นะคะ ถ้าใครนะคะไล่ตัว 4 จะได้ตัว 46 ไปด้วยนะคะสำหรับฮานอยชุด VIP นะคะ ต่อไปฮานอยชุด 4D นะคะ ออก 99001 นะคะ ตรงนี้ไม่เข้าตัวไหนเลยนะคะสำหรับฮานอยชุด 4D นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ชุดเจาะรวมมิตรนะคะ ว่ามันจะเข้าตัวไหนบ้างนะคะ ชุดเจาะรวมมิตรนะคะ วันนี้เข้าทุกตัวเลยนะคะ เข้า 2 เข้า 3 เข้า 4 เข้า 5 นะคะ เจาะเน้นนะคะได้ 5 6 6 5 ด้วยนะคะสำหรับตัวของชุดพิเศษนะคะ 1 ลัดแล้วนะคะ ต่อไปไล่แนวเลข 2 นะคะ คุณจะได้ 2662 ของแนวชุดธรรมดานะคะ ต่อไปนะคะใครไล่เลข 3 นะคะ ได้ 38 นะคะของฮานอยชุด VIP นะคะ 3 ลัดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ใครไล่เลข 4 ก็ได้ตัว 46 นะคะ ของชุด VIP นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครไล่เลข 5 ก็ได้ 56 นะคะ ของชุดพิเศษนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่า ปังมากๆอีกแล้วนะคะสำหรับฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 4 เดือน 5 63 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ติดตามนาคาพารวยด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาดูสถิตินะคะ วันที่ 5 นะคะ เดือน 5 63 นะคะ ว่าสถิติฮานอยทั้ง 4 ฮานอยจะมาเป็นตัวเลขอะไรนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ค่อยๆดูนะคะฮานอยนะคะ ประจำวันอังคารนะคะ ที่ 5 เดือน 4 นะคะ ใช่ไหม 5 เดือน 5 ใช่ไหมผิดค่ะ ขอโทษทีค่ะ ต้องเป็นนะคะ 5 เดือน 5 63 นะคะ ตรงนี้นะคะ นาคาพารวยนะคะ เจาะชุดพิเศษนะคะ ได้ 7 ได้ 8 ได้ 9 นะคะ เจาะเน้น 78 นะคะ 7989 นะคะ ตรงนี้อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขใกล้เช่นเคยนะคะ ต่อไปชุดธรรมดานะคะตรงนี้นะคะพอเลยเจาะได้ 3 ได้ 4 ได้ 5 นะคะ เจาะเน้น 3 4 3 5 4 5 นะคะ ก็อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปชุด VIP นะคะ เจาะเด่น 9 0 แล้วก็ 1 นะคะ เจาะเน้น 9 0 1 0 แล้วก็ 19 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปฮานอยชุด 4D นะคะ เจาะเด่น 1 2 3 นะคะ เจาะเน้น 1 2 1 3 2 3 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแล้วก็แนวเลขไล่นะคะ ต่อไปช่องเจาะรวมมิตรนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ค่อยดูนะคะ ตรงนี้ได้ตังค์จริงๆนะคะ เด่น 7 เด่น 8 เด่น 9 เด่น 0 นะคะ เจาะเน้น 7 8 8 9 9 0 แล้วก็ 0 1 นะคะ มองตัวกันมอง 3 ตัวตรง มองเลขเบิ้ลแล้วก็ดูเลขไล่นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปังๆ แล้วก็รวยๆ รับทรัพย์เช่นเคยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ ได้ทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้ดูต่อๆไปนะคะ ยังไงวันนี้ก็รวยๆ ปังๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ